ที่นี่คือน้ำตกห้วยพูนครับ น้ำตกที่มีความสวยงามมากครับ สะดวกสบายในการเดินทางครับ เดินทางก็ง่ายครับ เพราะว่าติดถนนใหญ่ ไม่ยุ่งยากครับ ไม่ต้องเดินทาง เข้าไปในป่าลึกให้ไกลครับ จากถนนครับประมาณที่30 เมตรนะมาถึงตรงนี้ ก็คือน้ำตกเลยมาเที่ยวได้ เป็นน้ำตกที่มาเที่ยวสะดวกสบายแล้วก็ไม่อันตรายครับ ดูจากนี้ครับ มันไม่มีหนองน้ำเป็นแอ่งน้ำลึก คือเป็นน้ำหลากมาจาก เขา น่ามาท่องเที่ยวครับ ที่นี่คือจังหวัดอุตรดิตถ์ครับอำเภอลับแลครับ น้ำตกตั้งอยู่ที่ตำบลแม่พูลอำเภอลับแลครับ จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ นะครับเดี๋ยวบรรยากาศ เป็น แบบว่าไม่มีอันตรายครับ สามารถเดินเล่นกันได้ ไม่มีจุดลึก อ้าวฝนครับ จะถอดเสื้อเนี่ย ตอนที่เรามาเนี่ยมีฝนครับ ตอนนี้เริ่มจะหยุดแล้ว อ้าวนี่ตรงนี้เลยครับตรงนี้ ยอดเลย ยังไงก็มาท่องเที่ยวนะครับ น้ำตกแม่พูลจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ขอบคุณครับ